บทที่10การลงโทษครั้งสุดท้ายใกล้มาถึง
ข้าพเจ้าเห็นทูตสวรรค์ทรงพลังอีกองค์หนึ่งลงมาจากสวรรค์ มีเมฆล้อมรอบมีรุ้งอยู่เหนือศีรษะ ใบหน้าเหมือนดวงอาทิตย์ ขาเหมือนเสาลุกเป็นไฟ ทูตสวรรค์องค์นี้ถือม้วนหนังสือเล็กๆที่คลี่แล้ว วางเท้าขวาในทะเล และวางเท้าซ้ายบนแผ่นดิน ร้องเสียงดังเหมือนเสียงสิงโตคำราม เมื่อทูตสวรรค์ร้องตะโกน ฟ้าร้องทั้งเจ็ดก็พูดเสียงดังด้วย เมื่อฟ้าร้องทั้งเจ็ดพูดแล้ว ข้าพเจ้ากำลังบันทึกคำพูดนั้น แต่ได้ยินเสียงจากสวรรค์กล่าวว่า จงเก็บข้อความที่ฟ้าร้องทั้งเจ็ดกล่าวไว้นี้เป็นความลับอย่าบันทึก แล้วทูตสวรรค์ที่ข้าพเจ้าเห็นยืนอยู่บนทะเล และบนแผ่นดิน ก็ชูมือขวาขึ้นสู่สวรรค์ สาบานโดยอ้างพระนามของพระองค์ผู้ทรงดำรงอยู่ตลอดนิรันดร ผู้ทรงสร้างสวรรค์และทุกสิ่งที่อยู่ในสวรรค์ ผู้ทรงสร้างแผ่นดิน และทุกสิ่งที่อยู่บนแผ่นดิน ผู้ทรงสร้างทะเล และทุกสิ่งที่อยู่ในทะเลว่า
เวลารอคอยจะไม่มีอีกแล้ว วันที่ทูตสวรรค์องค์ที่7เป่าแตร ธรรมล้ำลึกของพระเจ้าจะเป็นความจริง ดังที่ทรงประกาศข่าวดีแก่บรรดาประกาศกผู้รับใช้ของพระองค์ ผู้เห็นนิมิตกลืนม้วนหนังสือ
เสียงที่ข้าพเจ้าได้ยินจากสวรรค์กล่าวแก่ข้าพเจ้าอีกครั้งหนึ่งว่า จงไปเอาม้วนหนังสือที่คลี่อยู่ในมือของทูตสวรรค์ ซึ่งยืนอยู่ในทะเลและบนแผ่นดิน ข้าพเจ้าจึงไปหาทูตสวรรค์ และขอม้วนหนังสือเล็กๆนั้น ทูตสวรรค์บอกข้าพเจ้าว่า
จงเอาไปและกินเถิด มันจะทำให้ท้องของท่านขม แต่เมื่ออยู่ในปาก มันจะหวานเหมือนน้ำผึ้ง
ข้าพเจ้าจึงนำม้วนหนังสือเล็กๆนั้นจากมือของทูตสวรรค์แล้วกิน เมื่ออยู่ในปากมันหวานเหมือนน้ำผึ้ง แต่เมื่อข้าพเจ้ากลืนลงไป ก็รู้สึกขมในท้อง มีผู้บอกข้าพเจ้าว่าท่านต้องประกาศพระวาจาอีกเกี่ยวกับประเทศชาติภาษาและกษัตริย์จำนวนมาก